สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้น้องมีนาอยู่ที่โอปากจูค่ะ
ไม่ใช่โอปากจูโอกะจูค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โอกะชูจูค่ะ
สาขาสันทรายนะคะ นี่แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย มีสไลเดอร์ นี่ มีแบบเป็นโซนเด็กเล่นนะคะ ใครที่ เอาลูกๆหลานๆมานะคะ ก็สามารถนำมาเล่นได้เลย อันนี้ก็เป็นแบบร้านขายของจำลองน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มี โซนให้ ผู้ปกครองนะคะ นั่งรอด้วย นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบเป็นสวนออร์แกนิก นี่ไปแล้วนะคะ น้องมีนา ไปแล้วสไลเดอร์แล้วค่ะ อีกรอบนึงไป โอ้โห โอ้โห ขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เลย <laughs> นี่เล่นก็ต้องเก็บนะคะ มี เด็กมาเล่นแล้วก็ไม่เก็บ มีนาเล่นต่อ <laughs> ต้องเก็บด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ไปไว้ที่ร้านร้านขายของนะคะ ฝั่งนู้น โอเคอ่ะเก็บเลยลูก เก็บเลย เราเล่นแล้วเราต้องเก็บให้เขาด้วยนะคะ นี่ อ่ะเก็บค่ะ เก่งมากเลยลูก ค่ะ อ่ะตอนนี้น้องมีนาก็มีเพื่อนเล่นแล้วนะคะ ช่วยกันเก็บ <laughs> เพื่อนเล่นทิ้งไว้นะจ๊ะตอนนี้ ช่วยกันเก็บแล้วค่ะ มีเพื่อนเล่นแล้ว เป็น น่าจะเป็นคนจีน น่ารักมาก นี่ <laughs> นี่ มีนาก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปเก็บให้เขาที่ร้านขายของ <laughs> โอเค ปิดด้วย ปิดด้วย ปิดประตูด้วย ปิดไหม ปิดไหม <laughs> โอเค เก่งมากเลย เล่นละต้องเก็บให้เขาด้วยนะคะ เด็กๆ เย้ นี่ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะคะ เป็น ที่เขาปลูกผักนะคะ นี่ เราก็สามารถมาเดินดูได้ นี่ โอ้โห แบบปลูกกัน สดๆ ใหม่ๆ เก็บจากสวนเลยนะคะที่นี่ ใครที่ชอบนะคะสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพ ผักปลอดสารพิษ ต้องมาที่นี่นะคะ สวนผักโอ้กะจูนี่ นี่ โอ้โห มีด้านในนู่นด้วยนะคะ นู่น กว้างมาก นี่ เขาบอกว่าเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ปลอดสารพิษ มา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนทดลองปลูกผักอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณยายพาไปชมว่าด้านในเขาปลูกอะไร นี่ฟักข้าวใช่ไหมคะ นี่ลูกโตๆเลย คุณยายบอกว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะไปอันนี้นะคะเมนูของเรา นี่ อันแรกนะคะ สลัดปลากระพงทอดสมุนไพร
อันนี้คือ
อ่ะถ่ายรูปกันก่อน
อันนี้นะคะซี่โครง baby
ที่
นี
ที่
่
ว้าว
อันนี้นะคะ สลัดแซลมอนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ น่ากินมาก นี่วันนี้นะคะป้ากุ้งก็พามาทานข้าวนอกบ้านนี่
อ่ะทุกคนกินได
นี่
้
แอนชิปนี่จะเป็นแบบปลานะคะนี่ นี่โอ้ยน่ากิน ว้า
อันนี้อร่อยมากเลย
ว นี่อันนี้สลัดแซลมอน
แซลมอนกับมะม่วงน้ำดอกไม้
ใช่ค่ะน่ากินมาก
ผสมกัน แล้วก็
กินค่ะ
อืม
กลมกล่อม
รสชาติแบบกลมกล่อมมากแล้วมันรวมกันในปาก
ค่ะ อืม
เอาตรงนี้ก่อนเอานะเราจะสอบซี่โครงละ
นี่
เนี่ยเหลือนิดเดียวฝั่งนี้มันมีกระดูกอ่อนนี่ต้องอร่อยที่สุดแน่เลยอ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดู
เลยค่ะ
อืม
ฟินเวอร์ <laughs>
นี่เมนู
เมนูอะไรแม่
ลอดช่องต้มข้าวสาลีอ่อน
อ่าลองกินหน่อยลองชิมสิ
อร่อยมาก
เมื่อกี้กินไปแล้วหนึ่งหลายคำเลยนะเนี่ยตอนนี้เหลือแค่นี้
ๆอืม
เป็นไงแม่
อร่อย
ก็ว่าอร่อยดีนะเมื่อกี้ลองชิมดูอะ นี่ตักมาไว้ละ ไหนลองกินก่อน อืม ฟินเวอร์ฟินเวอร์ อร่อยมากอยากให้ลองเมนูนี้ถ้าได้มาที่นี่
เด็กๆมาดูปลานะคะ